ครับ เดินเยอะไหมอาชีพที่ทำ
พี่วิ่งวันละ10 กิโลค่ะ
ตัวนี้ตัวกระดูกต้นขาจะเห็นว่ามีกระดูกงอกตรงนี้นิดหนึ่งแทนที่เขาจะโค้งลงมาเรียบๆตัวนี้เขางอกออกมาเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เลื่อนมาดูตรงตำแหน่งของตัวกระดูกหน้าแข้ง ตัวกระดูกหน้าแข้งคือกระดูกนี้ กระดูกทางขวา กระดูกทางซ้ายคือตัวกระดูกต้นขานะครับ ตรงนี้เห็นกระดูกงอกตรงนี้นิดนึงเนาะ ตัวกระดูกหน้าแข้งตรงนี้จากเดิมที่มีขอบเรียบเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นตรงนี้ที่งอกออกมาเล็กน้อยตรงนี้เห็นไหม แข้งเองก็มีหลุมนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือข้อเข่าเริ่มเป็นข้อเข่าเสื่อมระยะเริ่มต้นเห็นเนาะ เห็นแล้วเนาะ ทีนี้มาดูข้างซ้ายนะครับ มีกระดูกที่งอกออกมา ตัวกระดูกหน้าแข้งเองก็มีความเรียบจนมาใกล้ๆผิวข้อมีหลุมมีบ่อ กระดูกที่งอกตรงตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันเหมือนกันกับข้างขวา ขอโทษครับข้างซ้าย จะเกิดจากการที่วิ่งเยอะ เวลาที่วิ่งเยอะข้อมันจะสึกเร็วนะครับ โดยปกติตัวกระดูกอ่อนจะมีลักษณะหนาแล้วก็เรียบของทั้งสองข้างจะอยู่ในระยะประมาณนี้นะครับ ก็คือมีการอักเสบทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลัง ซึ่งขนาดไม่ได้ใหญ่เท่าระยะ 3 ระยะ 4 เขา แต่ว่าเริ่มมีข้อเสื่อมแล้ว
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ